พี่โน้ตลูกนี้นะแข้งแตกนะแข้งแตก
ถูกตะกร้อเลยแหละลูก
แตกจริงเลย
หยอดเนียนเกิน
ต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อระหว่างทีม สืบสวนบ้านไผ่พบก.เกฟาร์มแอดบ้านดุงการยาง ในเซตที่1ก.เกฟาร์มส่งลงสนาม
เอาละครับดาบเอบ้านไผ่ครับซุปเปอร์สตาร์มาที่สนามแห่งนี้ครับ ชุดผสมของกองทัพบก มาในสีเสื้อสีชมพูครับเป็นกอเกฟาร์มบ้านดุงการยาง
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0
ฟาร์มไม่ได้เสิร์ฟมาครับพี่หลงจะเสิร์ฟไปที่ไหนโอ้โห
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ใจไม่ยากครับลงจะถ่ายไปดีกว่าครับแย่งกันฝั่งนี้
1-0
1-0ต่อแจ๊บ โอ้โห
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ช่องลึกๆครับพี่หลง ตาก็ดีเหมือนเดิมนะครับพี่หลง
0-2
0-2ครับ เอาคืนได้ไหม เอาคืนได้ไหมหยอดมาพี่โน้ต
โอ้โหครับมีผู้ใหญ่ใจดีครับ มาร่วมสนับสนุนในวันนี้
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ไม่เป็นใครที่ไหนชอช่างโบของเรานี่เองขอเสียงปรบมือให้ชอช่างโบนะครับวันละป้าพี่โนตตบมือให้ป่ะพี่โบ เจ้าหาเสียได้
3-0
พี่โนตตบมือให้เจ้าคนน่ะชอช่างโบ
ดาบเอบ้านไผ่ เสิร์ฟไปรับดี
อันนี้ก็ส่งเข้าร่วมประกวด2ทีมครับชอช่างโบและก็จิรวัตรก่อสร้าง
กอเกฟาร์มได้แต้ม
มาดูเกมนะครับ สุดมันนะครับระหว่าง ก.เกฟาร์มบ้านดุงการยาง
1-3
พบกับสืบสวนบ้านไผ่ครับ บ้านดุงการยางเป็นฝ่ายส่งลูกตึ้มว้าว
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
เครื่องยังไม่ร้อนครับที่ มาจูหลง หรือพี่
อย่าบอกว่าได้เล่นเลยนะ
มีคำนำหนาพร้อมนะครับโอ้มียศตัวนี้สิบเอกอภิศักดิ์สารธรนะครับพี่หลงของเราหลงทบครับ นักกีฬา
4-1
อีกแล้วทีมนี้อีกแล้วเบิดทีมที่2ครับ
เสิร์ฟไปรับ
มียศเบิดทีมอยู่นี่
กอเกฟาร์มได้แต้ม
วิว
มีทั้ง10 เอก10ตำรวจแล้วก็จ่าเอกครับโอ้โหบกครบครับ ทหารบกทหารเรือตำรวจ มาเบิดกองทัพมือนี่ ฟาร์มเห็ดบ้านไผ่ภูมิใจบ้านไผ่ครับ สุดยอดครับจัดได้ยิ่งใหญ่ทุกปีครับ
2-4
2-4ครับพี่หลง
2-4ครับ
สารชรเสิร์ฟยังไงเอาคืนได้ไหม
จะวัดไปหรือเปล่ามาจุลงอ้าวยังอยู่ครับเจ็บสายฟ้าชงโดยพี่โนตฟาดเจ้าลงแมนเป็นไง
ออก กอเกฟาร์มได้แต้ม
ก็กะจะยัดบล็อกครับแต่พอดีเทคตัวสูงเกินไปมันก็เลยท่วมเยอะครับ
เอาคืนได้ครับถ้าลูกนี้บรรลุยางล็อกได้ครับ นะบรรลุกันยางจะทำแต้มเข้า
4-3
มาดูเกมเสิร์ฟจับสายฟ้าครับดูจะใส่ฟ้าหรือเปล่าโอ้โหฟ้าแลบครับเอาฟาดลูกนี้ไม่เหลือเหมือนกันครับใน
กอเกฟาร์มได้แต้ม
ส่วนของกอเกฟาร์ม สิบเอกสหัสวัฒน์สะอาดม่วงบิวตีนจรวดโอ้ตีนจรวดดี มาในตำแหน่งตัวฟาดครับ
บางวันก็เป็นบิวตีนจรวดครับบางวันก็เป็นบิวตีนจรวดครับ
ยืนคู่หน้ากับเจ้าฟอร์มทบ สิบเอกเฉพาะกิจสิงห์พิมพ์
เสิร์ฟแรงเลยครับหลังคอร์ดนะฮะก็ได้ฉายาบิวตีน
ผู้เล่นตำแหน่งตัวชง
สวัสดีครับพี่โอ๊ตสวัสดีคุณธนพลด้วย
10ขอครับ4 เท่า
เอาละครับแต่มาอยู่ที่เท่ากันนะครับ4-4
โยมาพี่หลงเสิร์ฟมาที่หน้าขา
เปิดศีรษะโชงเข้ามาจับสายฟ้ามืดตึ๊ดตื้อยังเตะถูกอีกโอ้
ดี
ย
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
เตะแม่นจริงๆครับ นี่แหละครับเสน่ห์ความมันของกีฬาตะกร้อประเภท ประชาชนทั่วไปชายโอเพ่นครับ
5-4
แนวหน้าของเมืองไทยครับมาอยู่ที่นี่ครึ่งหนึ่ง จับสายฟ้าดูเปิดเข่าสบายครับพี่หลงฟาดลูกนี้โอ้โห
กอเกฟาร์มได้แต้ม
บิว ฟาดฉีกออกไปฝั่งพี่ โนตพัทรพงศ์ครับ ก็ขอโทษขอโพยนะครับรุ่นพี่ก็ ถือว่ามีมารยาทนะครับทางการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อ
5 เท่า
ที่ทางนักกีฬาจะรู้ดีครับเมื่อ ทำลูกถูกใครก็แล้วแต่ครับมันต้องมีการขอโทษขอโพย
แล้วก็จ่อบล็อก
เอาแม่ลูกนี้เอาวัดบล็อกไปเลย
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่เดินทางผ่านไปมาในขณะนี้ ก็สามารถไปชมได้นี่ก็
6-5
เป็นคู่เดือดประจำวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ตุ้มอ้าวบอมตะวทันไหม โอ้โห
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
สายฟ้าจริงๆอันนี้ยังบ่ทันได้ออกเพราะ50%นะครับอันนี้คือปัดพันไพ่มาซื้อๆได้นี่ มาดูสดกับบทเก่าเนี่ยตัวเสิร์ฟเนี่ยครับที่มาจูหลง
5-7
ไม่ต้องห่วงครับเรื่องลูกเสิร์ฟ เขี่ยวลากดินแน่นอนดู เหลี่ยมเอาชงมาจากด้านซ้ายหลังปาดโอ้โห
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
เตะฝันในง่ามอีหลีลูกนี้เตะออกหลังครับ จ่าเอกยศนันท์แหลมไทยสงฆ์แมนราชนาวี
8-5
เอาชงเข้ามาเจ้าบิวลูกนี้โอ้
ดี
ย
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ยศนันครับ กาดเต็มบล็อกโอ้ สวยงามสวยงาม
หยุดครับกอเกฟาร์มขอเวลานอก
เอาละครับต้องแก้เกมด่วนครับทางกอกีฟาร์มบ้านดุงการยาง นำโดยคุณ สุวินนะครับบุตรสาธรรม ครับ โอ้สปอนเซอร์เพิ่นหลายเนาะทีมนี้ ท่านโอ้มันพรธิดาเลสเดนขอนคีรีรีสอร์ทมันใจคีรีนะครับมันจากมันใจคีรีนะครับผู้สนับสนุน ของทางกอเกฟาร์มบ้านดุงการยาง ก็ยังมีไม้เด็ดครับ เพราะว่าตราบใดที่โค้ชอาร์ตยังไม่ออกครับ
หมดเวลาครับ ลงสนาม
หมดเวลานอกครับมาชมเกมกันต่อครับ
5-9
ห่าง4แต้มครับ ดู วัดเน็ตเลย
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ก็เริ่มนำห่างครับสืบสวนบ้านไผ่ เอ้า เสียการเป็นผู้จัดการทีมอีกแล้วป้านเป็นหลายทีมแต่
10-5
<laughs> ดูแลทุกทีมนะ เจ็บสายฟ้าเอาโอ้โห สบายเจ้าบิวไปไงลูกนี้ เอายังงัดขึ้นมาได้ครับเจ้าไฟโจเจ้าพี่โจยกเข้ามาเต็มบล็อกเอเล่ครับโอ
ดี กอ้เกฟาร์มได้แต้ม
บิวตีนจรวดอีหลี ตีนเร็วครับ
สวัสดีครับ เราไปแก้เกมหน่อยทันไหมนี่บอมทันไหมไม่ทันแล้ว พี่ปุ้ยเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ
มาเด้อครับท่านผู้ชมยังห่างไกลเด้อ
6 10
นี่คือแมตช์ระดับประเทศนะครับ ที่กำลังแข่งขันอยู่ตอนนี้โอ้โห
ยกหลังเท้า
ดูครับ ตีนตะขออีหลีสมฉายา
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
นี้ยอดเยี่ยม
ไม่น่าเชื่อนะครับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวปลาจะเตะตะกร้อได้นิดหน่อยพี่โน้ตโอ้โห สาขา14แล้วครับผมหากินสาขา1สาขา2อยู่ใส่บัวแล้วหอดสิสาขา14แล้ว โอ้ธรรมดาไอ้โน้ตเฮา
11 6
ขวัญใจครีเอเตอร์นะครับพี่โน้ต
นำห่างกันไปครับ5 คะแนน
ลูกนี้ยังไงเจ้า
จับสายฟ้าโอ้เสิร์ฟของ
กอเกียร์ฟาร์มได้แต้ม
โอ้มื่อนี้ก็ได้รับเกียรติจากปอปัดเนาะเพิ่นมาเชียร์ตะกร้อเมื่อคืนสวัสดีครับท่านครับท่านปอปัดครับโอ้มาเชียร์ตะกร้อมักตะกร้อหลายเมื่อคืนอยู่หอน6 ทุ่ม <laughs> โอ้นอนข้าสนามได้แล้วเนาะปอปัดขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจเมื่อคืนครับท่านครับ
7 11
7-11ครับ พี่โน้ตพี่หลงจะช่วยทีมได้ไหม
อ๋อ
เจ้าแชปเก่งจริงครับล้วงสุดเหลือเกินเดี๋ยว
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
น้ำหนักดีมากครับได้แค่มองแล้วเจ้าฟอร์ม
12 7
2-7ครับกลับ
เหมือนทุกปีครับปีนี้ก็ท่านผู้ชมที่มารับชมกีฬาเซปักตะกร้อก็สามารถลุ้นรับของรางวัลได้นะครับ
กอเกียร์ฟาร์มได้แต้ม
ได้รับการอภินันทนาการจากพี่โมฟาร์มเห็ดบ้านไผ่นี่เป็นเสื้อสวยๆครับโอ้ยถ้าเอาเด้อกองเชียร์อย่าเพิ่งหนีนะครับ
สารจอ
วันนี้มีเสื้อมาแจกเตรียมแบ่งไว้ดีๆเด้อพนันแล้วว่าสิเอาแบ่งว่าสั้นสิเอาแบ่ง ผู้ใดมีแบ่งมีเหรียญเบื้องหลังเลขไว้ดีๆเด้อเสียตัวงามๆโอ้ยอยากได้ดิ
8 12
เอาเสิร์ฟตัดจอไปตรงนี้ รถสนันเปิดอย่างง่ายดายฟาดลูกนี้เรียบร้อยครับ
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
โอ้โหชงหวานเจี๊ยบครับพี่โนต
รอบบล็อกนี้สวยงามเลยครับประมาณ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บเราแซ่บแซ่บได้พี่นนท์โอ้ผู้ใดผ่านไปไปซิมเด้อครับเด้ออยู่บ้านแหดอยู่สายเมื่อ ขาขึ้นจากกรุงเทพ
13 8
เมื่อนั้นไปกินร้านไปเบิ้งเหรียญทองจนวิ่นเต็มร้านอาญาเลยเหรียญเพิ่น
ออก กอเกียร์ฟาร์มได้แต้ม
โอ้ ก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงทีมนักกีฬานะครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมอบอุ่นร่างกายได้เลย
9-13
และขอความร่วมมือนะมา ช่วยมาเขียนใบส่งรายชื่อให้ด้วยนะครับ
เสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดเนียนมากเขาจะแมนแล้วก็พิงเตะลูกนี้
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ชัดเจนเตะขาดดีเหลือเกิน เอาแล้วครับ เอาผู้เล่นจอมเก๋า
กอเกฟาร์มเปลี่ยนตัวผู้เล่น
และ เอาผู้เล่นที่ก็พอมีความเก๋าอีกคนหนึ่งลงมาครับ โค้ชอาร์ตครับ อายุอานามเท่ากันเหมือนต่อให้ครับฝั่งนั้นแบ็ค 40
อีกแต้มเดียวเกม 14-9
14-9 ลงมาแบบนี้เจ้าแจ๊บใส่เลยไหมใส่แล้วก็โอ้โห
ก็สำหรับทีมต่อไปครับ
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ลงมาก็สร้าง
ทีม
15-9 เกมนักกีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
สัญญาณให้กับ ฝั่งตรงข้ามทันทีครับโค้ชอาร์ต
มาดามป้อมพบฟาร์มเห็ดบ้านไผ่ครับ
สร้างผลงานให้กับฝั่งตรงข้าม
ฟาร์มเห็ดบ้านไผ่ก็มารับ ทีมครับ
ในเซตที่1สืบสวนบ้านไผ่ชนะ 15-9 นักกีฬาพัก
ทีมฟาร์มเห็ดบ้านไผ่ก็ ขอความกรุณาครับส่งใบรายชื่อให้กับทาง ผู้ตัดสินด้วยนะครับ
ตีที่คน ก็หนาวแรง แล้วนี่เราค่อยซ้อมตีกติกากันนี่เนาะกติกากันตีไป
ก็ต้องขอขอบคุณครับทีมมาดามป้อมนะครับมารับใบส่งรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคู่ต่อไปครับ ต่อจากคู่นี้นะครับก็จะเป็นทีมมาดามป้อมพบฟาร์มเห็ดบ้านไผ่ ต่อด้วยชอช่างโบ้พบร้านสวัสดิ์อลูมิเนียม จีรวัฒน์ก่อสร้างพบ สืบสวนบ้านไผ่นะครับแล้วก็ทีมสสแม็กพบทีมมาดามป้อมเรียงตามลำดับตามโปรแกรมที่ท่านได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คู่ที่2นะครับ
หมดเวลาครับ ในเซตที่2สืบสวนบ้านไผ่ส่งลงสนาม
อันนี้ก็คู่ที่2ในเซตที่2ครับ
FC เบอร์4ครับเบอร์4ที่ไหนโอ้
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0
ก็ท่านก็สามารถรับชมผ่าน
เอาละครับ
ทางสื่อโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะ YouTube ได้นะครับ
เสิร์ฟมาเจ้าฟอร์มเปิดหน้าขาสวยมาก โอ้โหเตะโคตรสูง
คุณนะครับไล่สดอยู่ทางหลังจั
ออก สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
กเพจใดแน่นะครับ
ท่วมป้ายโฆษณา
อันเพจใดอยากประชาสัมพันธ์กับมาบอกได้เด้อครับด้วยที่บอกเพื่อนให้ติดตามให้นะครับท่านผู้ชมอยู่นี่เพิ่นก็อยากรู้ว่าซาใจถอดช่องไหนน้อเพิ่นก็อยากเข้าไปติดตามอยากไปเบิ่งอยู่เด้ นะครับสามารถเอาอะไรชื่อมาสามารถประชาสัมพันธ์เพจนะครับ
มาแล้วบ้างซ้อมไปที่แบ็ค 40 นะครับ พออายุ 40ปุ๊บครับพี่หลงนะฮะ
ให้ทาง
0-1
ท่านผู้ชมได้กดไลค์กดติดตามได้นะครับ
เอาละก็จากแบ็ค 40 ทันที หยอดโอ้โหพัชรพงศ์ไม่หลง
เอาละครับโอ๊ตอาร์ตเนี่ยตัดไปหน้าซ้ายไหม บอลเหลือคือกันเอ้า โอ้โหจังหวะ
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ฟอร์มพี่บอกว่าไง
ตีนไว้อีดีเนาะ นี่นะครับ
ลูกเดียวหล่อลูกเดียวหล่อ
ประเภทโอเพนเป็นฝึกมาบอกโอ้ยฝึกโหดครับตีไม้เทนนิสเตะกัน มันก็เป็นค่อยๆนะครับ
เขาตามหา3-4 คน
2-0
นี่ครับเจ็บสายฟ้า
ต่อ0
เฮ้ย
เปิดมาลากเร็วเปิดชิว
เปิดง่ายแต่
เสียจุดแขน
ไปหน่อยครับลูกนี้
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม0-3
เมื่อเจอหน้าซ้ายอย่างพี่โน้ตนะครับมันก็คิดมากนะครับ
หลังจากที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปครับใน
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
เพื่อให้ทราบช่องทางการติดตาม
หยอดกินฝั่งตัวเองครับ
ออนไลน์นะครับ ก็มีหนึ่งเพจครับเข้ามาแล้วครับเพจ
4-0
ตะกร้อ is my life โอ้
เอาข้างปุ๊บมาเตียตะกร้อบ่เลย
ย เป็นภาษาอังกฤษมันจะพิมพ์ถือปะเนาะนี่เนาะ
รับโดยสายละเอียดครับลูกนี้ ยอดเยี่ยมครับลูกนี้เอาแล้วครับ
เอา มาแล้วครับ
กอเกฟาร์มได้แต้ม
ตั้งลำได้แล้ว
เจ้าบิวตีนจรวด
มาลุ้นลูกเสิร์ฟแล้วครับกอเกียร์ฟาร์มไม่อยากเจอตึงเท่านั้นครับ
ฝังไปลูกนี้
ถ้าคิดว่าตึงครับจะขาดนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นรายการที่รอคอยแล้วครับสำหรับนักกีฬาตะกร้อ ที่เดินสายไป ทั่วราชอาณาจักรไทย
มาดูลูกเสิร์ฟโค้ชอาร์ตครับลูกเสิร์ฟโบราณ
1-4
ได้เวลาปล่อยของครับโค้ชอาร์ตนี่ โอ้บนหลงกลเลยยศนันโอ้ยท่วมไปเลยครับ
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ได้ลูกยกของพี่โน้ตก็เตะสบายครับยศนัน จ่าเอกยศนันบ่ได้โอ้เพิ่นมียศอยู่เพิ่มยศให้เพิ่นกัน ส่วนสีได้มาบ่ธรรมดาได้ยศแต่ละยศ
5-1
หมอบลุกคุกขั้นพอสมควรนะครับแต่ละคน โอ้ย
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ขอเวลานอกแล้วครับอยู่ไม่ได้นะครับ
หยุดครับกอเกฟาร์มขอเวลานอก
ครับต้องแก้เกมนะครับ
เจ้าแจ๊บเริ่ม สายลูกเสิร์ฟแล้วครับ
โค้ชประมาณ4คนครับ <laughs> สำหรับกอเกฟาร์ม อ๋อไม่ใช่4ครับเราจะเป็น
โคดาลูกนี้ต้องปรับจังหวะนะ
ทางแอดมิน ไลฟ์สด
ทำอะไรก็ได้ยกเว้นหยอด
มาแล้วครับเพจแรกครับก็ ขอเชิญนะครับเชิญชมเชิญติดตามได้เป็นจังไดตะกร้อ is my life นี่ครับติดตามได้เลยเด้อเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนน้ำแน่ให้เพื่อนมีรายได้จากยอดวิว
หมดเวลาครับลงสนาม
สมมติเขากำลังฮิตกันนะครับสร้างรายได้ออนไลน์ครับ ทำในสิ่งที่ชอบที่โปรดปรานแล้วท่านจะทำได้ดีแล้วก็มีเงินใช้ด้วยนะครับ เฟซบุ๊กเพิ่นให้ช่องทางหารายได้เฮา
มาดูครับโค้ชอาร์ตจะทุบหรือจะหยอดครับ
1-6
เอาแล้วครับลูก
1-6 อ้าว
หยอด ตบครับ
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
โอ้
จ่าสิบเอกวีรวุฒิรักเสมอวงศ์ในโค้ชอาร์ตครับ ผู้เล่นตัวเสิร์ฟนะครับเมื่อสักครู่ ลงมาแก้เกมแล้วครับพี่ โค้ชอาร์ต
7-1
7-1ครับแต้มค่อนข้าง
โอ้เจ็บสายฟ้าตัดหยอดครับ
กอเกียร์ฟาร์มได้แต้ม
โค้ชอาร์ต
ขาเด้อขาเด้อนะ
กลับมาสู่ฟอร์มของตัวเองได้หรือไม่
ไม่ท่าน
แต่ว่าต้องเป็นฟอร์มเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะฮะ
2-7
เอาละครับมาดูเกมเสิร์ฟของโค้ชอาร์ตจะปล่อยของเมื่อไหร่ เตรียมตัวรับได้เลยเอา
หยอดลูกนี้สบายครับยกด้วยซ้าย
เพื่อความปลอดภัยเปิดดีกว่าโอ้โห
ดี กอเกียร์ฟาร์มได้แต้ม้
โอ ยดิวตีนจรวดครับ บัดมองไปเลยยศนั่นเพิ่นเตะเหลี่ยม
โค้ชอาร์ตซ้อมหยอดมาอย่างเดียวครับเพราะว่าเตรียมที่จะให้พี่บล็อกครับพี่ปุ้ยซื้อบล็อกครับ
เต็มเต็มครับ
ซื้อบล็อกพี่ปุ้ยอย่างเดียวครับ แต่คุณปุ้ยมาไม่ทันครับผิดแผนครับ
7-3
ยังไม่ห่างครับยังเป็นแต้มล่าง อะไรก็เกิดขึ้นได้
ซันแบ็ก
ซันแบ็กลูกนี้ข้ามมาพี่โนชงหวานหวานยศนันเบย
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
โขกเบาๆ ได้วิชาจากพม่ามานิดหน่อย ย <laughs> ศนันว่า เมียนมานะครับ ก็เสน่ห์ของเดิมพันนะครับก็ติดตามผ่าน โลกออนไลน์นะครับ ก็จะพบแทบทุกท่านนะครับในนี้ไม่มีใครไม่ ได้ออกโซเชียลนะครับรู้จักหมดนะครับแฟนตะกร้อ
3-8
3-8ครับ เอาให้ได้ครับวันนี้ พี่โน้ตรออยู่แล้วครับตัด
ตัดไปอีกแล้วโอ้ยังงัดขึ้นมาได้โอ้ยลูกนี้
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
มาโหลดบล็อกบัตรที่เนี่ยเตะหนีแล้วบัดเนี่ยยศนันนะครับ จ่าเอกยศนันแหลมไทยสง
โค้ชอาร์ตก็หยอดใส่
แม่นราชนาวี
หนึ่งในหน้าซ้ายที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์วงการตะกร้อนะ
โอ้ตัวจริงขึ้นหนาขาวขึ้นรูปรอแต่เนาะ เนาะใส่ขี้มดีขนาดเลย
ธรรมดาครับ
9-3
9-3ครับต้องล็อกแล้วก็มาสู้
ดูจากสายฟ้านี่แหละครับฉายาของสายฟ้ามันเร็วเหลือเกินโอ้ยแกคือทัน
ยกเองไหม ยกสวยมาก
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ควันครับ โอ้ย
เสิร์ฟครับ
เต็มบล็อกเช่นเดียวกัน โอ้มีไผ่ย่อมไผ่ได้ลูกบล็อก
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้ว
3-10
สู้ครับโค้ชอาร์ตเล่น โอ้โห
โอ้
ออกสืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
เสิร์ฟแรงออกเสิร์ฟหยอด
ทุบออกหลังไปครับโค้ชอาร์ตลูกนี้
ติดหลังเท้า เอาละครับจะเป็นการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
ก.เกฟาร์มเปลี่ยนตัวผู้เล่น
เอาละครับ ก็ออกไปพักแล้วครับจะสิบเอกวีรวุฒิรักเสมอวงหรือโค้ชอาร์ตนะครับมาแก้เกมให้
ต้องลงไปสัมผัสเกมบ้างครับ
พร้อมครับ
น้องๆ
เกมซ้อมกับเกมแข่งต่างกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี
11-3
โอ้ย ยอดเยี่ยม
ก. เกฟาร์มได้แต้ม
บะหมี่ขายไหมครับวันนี้ ไม่ได้ขายครับขออนุญาตลาครับสวัสดีน้องบาสนะครับ
4-11
4-11ครับพี่หลงจะเอาขึ้นได้ไหม4-11ตรงนี้ห่างไกลดีเหลือเกินแล้วก็รับด้วยหน้าขาลากเล่นเอง
เอา เปิดเองกินเองนักเลงพอ
ทันไหม สุดยอดได้เตะค้ำ กากเลือด
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ โห
ก.เกฟาร์มได้แต้ม
เอาละครับเป็นฝ่ายของก.เกฟาร์มได้แต้ม โอ้
ยัง
จ้องเองกินเอง หยอกกันแล้ววันนี้หยอกกันแล้ว
โค้ชอาร์ตครับทบทวนตัวเองครับ
เฝ้าเฝ้า ว่าไง
11-5
พี่หลง
11-5 ครับ
ไม่หลับนะครับอย่าผสมคิดถึงนะครับเพื่อนหยอก
นำค่อนข้างสบายใจครับโดยฟอร์มงัดขึ้นมาได้
โอ้โหเจ้า ฟอร์มของเกินท่าฟอร์มช้านะครับตรงนี้สวยเหลือเกิน
ดูตีนจรวดนี่
ก. เกฟาร์มได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ เจ้าฟอร์มเปิดสวยครับผมลืมกดถ่ายครับ
เปิดได้ชงได้ก็หายห่วงแล้วครับแต่ละทีม
สวัสดีน้องหนุ่มครับผม
แต่ถ้าเปิดซีนี่ก็โอ้โห
อยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่นครับน้องหนุ่มครับ
ก็เป็นเรื่องครับ
วันนี้ก็มาอบรม ผู้ฝึกสอนเทคบอลนะครับก็เลย
แม่นประทวนครับโอ้มารยาทดีจริงๆครับ
มีโอกาสมาถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
นักตะกร้อสมัยนี้
6-11
ก็ทุกๆสมัยนะครับมีความเคารพรุ่นพี่
บะหมี่เจ้าเดียวในโลกขายไหมครับสวัสดีพี่ชานะครับวันนี้
แล้วก็ มีเมตตารุ่นน้องนะครับ
ไม่ขายครับ
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
ทุกคนล้วนรู้จักกันดีครับไม่มีใครไม่รู้จักกันนะแล้วก็ระดับนี้แล้วนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขายเป็นชายอยู่นะครับบะหมี่คนซ่าอวยนะครับ
รักน้องเคารพพี่
ไม่อร่อยไม่น้อยปิดบ่อย
12-6
กันทุกๆคน
แต่อยากขายครับ
มาดูลูกเสิร์ฟแจ๊บสายฟ้าครับโอ้ยเลข 4มายังไงครับฟอร์มทบโอ้ย
โอ้เจ้าฟอร์มสุดยอด
ก.เกฟาร์มได้แต้ม
โยกหัวเบาๆเป้
มาก
ยลูกนี้นะ เลข4มาจังไหน เลี้ยวอีหลี ดูแล้วสบายตานะครับแต่ก็เกรดพรีเมียมนะครับที่ทาง ท่านสสแล้วก็พี่โมนะครับปาหมึกบ้านไผ่แล้วก็นายอำเภอบ้านไผ่
7-12
นะครับได้
72ครับ จากสายบอล
จัดให้แฟนๆตะกร้อได้มาประลองฝีมือนะครับ เอาละครับพี่หลงเสิร์ฟมา
จ้อง รับสบายโด
แจ็บสายฟ้ายังเปิดขึ้นมาได้ชงมาโอ้ยท่วมไปเลย
สวย โดน
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
กลับตัวไม่ทันครับเจ้าฟอร์ม น่าจะมีติดไม้ติดมือมาแจกใน โอ้
เปิดชงฟาดครบสเต็ป
เดี๋ยว ต้องรอ ฉลองยอดขายสัก1 ล้านก่อนนะครับพี่ชาครับก็เอามาแจกนะ
13-7
ไหนครับ
ก็น่าจะใช้เวลาอีก 3 ปีครับพี่ชาครับ
มาดูเกมเสิร์ฟของ 10ตำรวจโทกฤษดาจับสายฟ้านี่ตำรวจนะครับนี่เด้อตำรวจ
เสิร์ฟมาจากนั้นนะครับไม่ขึ้นครับส่งออก
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
เอาแล้วครับ
เตะอยู่โรงพักครับ ถือว่าเป็นเจ้าภาพนะ
ใกล้ที่จะคว้าชัยในแมตช์นี้ครับทีม
ตำรวจได้ตำรวจ
ตำรวจนะครับ
จ่าสิบโท จ่าสิบตำรวจโทกฤษดานะครับ
ทีมดับเอครับ
หรือเจ้าแจ๊บ
อีกแต้มเดียวเกม 7-14
7-14ครับ แล้วก็โอ้โห
โอ้ยเอสเลย
ดี กอเกฟาร์มได้แต้ม
พี่มาจูหลงครับนานๆมาทีครับ
แจ๊บระวังช่องซ้ายอยู่ตลอด ครับพอไปช่องซ้ายเรียบร้อยครับ
หกกระย่นเข่าเนาะมาเพิ่นอายเพิ่นว่า ย่นเข่าก็เสิร์ฟได้อยู่ได้น้องนะแล้วว่า
โอ้ยสวัสดีนะครับสวัสดีสุดยอดตัวเสิร์ฟครับ
14-8
เอาครับจะเก็บปิดเกมได้ไหมสำหรับดาบเอบ้านไผ่เอ้ยสืบสวนบ้านไผ่เอาอย่างนั้นขึ้นมาได้
ท่านครับร้อย สาขาครับอยู่ครับซ้าย
เอาครับเอาเตะหวานหวานตั้ม
พรชัยเตะครับพรชัยถ่ายคลิปครับพี่ปุ้ยถ่ายคลิปอยู่ข้างๆ
สืบสวนบ้านไผ่ได้แต้ม
สบายใจได้
15-8 เกมนักกีฬาสลังครับ
เผื่อมีคนคิดถึงครับเจอ
ปิดจ็อบครับ
แข่งขัน
แน่นอน
สำหรับ
เรียบร้อยครับ
คืนนี้ครับ
ในเซตที่2สืบสวนบ้านไผ่ชนะ 15-8 สรุปผลสืบสวนบ้านไผ่ชนะ 2-0 เซตสัมผัสมือครับ
อยากยืนกับพี่ดิวนะครับพี่ปุ้ยครับโอ้
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
ข้าวก็อยากยืนกับ
ก็เล่นกันได้สนุกสนานครับมันมากนะครับ
ก็วันนี้ครับยาวๆครับ มีแต่ข้อดีๆให้ดูหลายคู่แน่นอนได้ดูพี่ปุ้ยแน่นอนครับวันนี้
สำหรับทั้งสองทีม ก็มาเตรียมรับชม